เก็บขยะไปขายกันทุกคน วันนี้ท่านประธานชวนผมออกล่าขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ที่พวกเราพูดถึงก็คือขยะรีไซเคิลนั่นเอง <laughs> ฮ่าบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ผมกับท่านประธานก็ออกลาดตระเวนตามสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อตามหาขยะไปขาย จะได้มีเงินมาใช้ในการดำรงชีพ ช่วงกลางเดือนพวกเราก็อย่างนี้เลยครับห้าบาทสิบบาทก็เก็บเล็กผสมน้อย นั่นไงขวดน้ำเจอแล้วนะครับ พอเห็นท่านประธานรีบวิ่งไปเก็บขวดอย่างไวนะครับ นี่แบบมือโปรนะครับ มองซ้ายมองขวาไม่มีคนรีบเก็บมานะครับ เพราะว่ากลัวนักล่าคู่แข่งคนอื่นจะมาแย่งไปก่อน เมื่อก่อนบอกเลยว่าขยะรีไซเคิลในบ้านเรานี่มีเยอะมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีนักล่าเยอะนะครับ ขยะเหล่านี้ก็จะลดน้อยไป แต่อันนี้แปลกนะ อยู่บนต้นไม้ก็มีนะครับ ไม่รู้ว่าลมพัดขึ้นไปได้ยังไงนะทำให้งานนี้มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะกว่าจะได้ขยะแต่ละชิ้นต้องใช้ความสามารถและทักษะที่เชี่ยวชาญ ตอนนี้ท่านประธานผมก็เจอแหล่งขุมทรัพย์แล้วนะครับ หานานแบบนี้ผมว่าเจอของดีแน่นอน นั่นไงผมว่าแล้วเจอน้ำวิตามินซะด้วย
เฮ้ยท่านประธาน กินน้ำอะไรเนี่ย เอ้า ท่านประธานล่อน้ำจากขยะไปแล้ว
อ๋อท่านประธานบอกดื่มน้ำให้หมดเพื่อจะได้เอาขวดไปขาย ผ่านไปหนึ่งวันตอนนี้เราก็ได้สมบัติขุมทรัพย์มากพอแล้ว เราก็นำมาขึ้นรางวัลหน้าที่แห่งนี้นะครับ เป็นแหล่งที่นักล่าขุมทรัพย์ทั้งหลายมารวมตัวกัน คนที่มาบอกเลยมีแต่ตึงๆทั้งนั้น เทียบกับผมแล้วพวกผมนี่แค่แบบนักล่าเลเวลหนึ่งนะครับ ได้มาเจอเหล่าพี่ๆที่เขาอยู่วงการนี้มานานนะทำให้ผมมีกำลังใจยิ่งขึ้น ใครจะไปรู้ครับว่าขยะที่เรากินทิ้งกันเนี่ยมันมีมูลค่า วันนี้ผมก็ได้ดูงานศึกษาจากนักล่ารุ่นพี่ ตอนนี้ก็รอรับเงิน นี่ไงเงินที่เราได้วันนี้นะครับ ท่านประธานไปขึ้นเงินมาเรียบร้อยหนึ่งร้อยสิบบาทนะบอกเลยว่าอยู่ได้อีกหลายวัน พอได้เงินมาก็ไม่ชักช้านะครับ ท่านประธานก็จัดมาให้เลยสองป๋องหนึ่งร้อยสิบบาทพอดีพอดีนะครับก็ได้หมดไปแล้วนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน รางวัลของความขยันนะเนาะ
เงินสำหรับการดำรงชีพของเรา
ชื่นอย่างนี้เลย อื้อหือ อ่า เราก็จะได้มีขยะไปขายต่อนะท่านประธานเนาะ ชื่นใจจริง